คบเพื่อนไม่ดีเลยนะ
แล้วคุณเป็นใคร
เธอลองคิดดูดีๆดิ คนพวกนี้ทำชื่อเสียงโรงเรียนเสื่อมเสียนะ เธอไม่คิดจะเอาคืนบ้างเหรอ
คิดจริงๆเหรอว่าคนพวกนี้ควรจะอยู่บนโลกอะ
แล้วแต่ฉัน
เฮ้ย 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 เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ เออ
ลงไปกินข้าวกัน
โอ้ยหิวข้าวชิบหาย
อยากกินโบ้อะ
เออเราก็แบกอ่ะ จริง
สรุปนายชื่ออะไร
เราชื่อหู
ชื่อจริงอ่ะ
ทัพทิมุก
ฉันทำไปแล้วนะที่นายบอก แล้วจะเอายังไงต่อ
เดี๋ยวนายก็รู้ แต่โอกาสมันก็เข้ามาหานายเองแหละ
เฮ้ยไอ้ทัน
ว่าไงเพื่อน
มึงได้ข่าวเรื่องที่ไอ้เจ้าหลิวมันตายปะ
ฮะมันก็ถึงตายแล้วเหรอ
ใช่ มันตายไปเมื่อสองวันก่อน
วันก่อนกูยังเล่นเจอเมจแม่งอยู่เลยไม่น่าเลย
ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้นะตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัน
เฮ้ยไอ้นิวไอ้พันเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวกูไปด้วย
ไอ้ไก่ย่างไอ้เชียดิไอ้ไก่
เฮ้ยไปกู ไปกูดิ เล่นอะไรกันเนี่ยเว้ย
เนี่ย ตอนเมื่อก่อนที่เคยเคยที่ก็คุ้มแล้ว
ถ้าอย่างนี้ ร้องไห้ร้องไห้อ่านอะไรเรื่อง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหาผัว ทำไม่ถูก
ส่งกลับได้อะไรได้ว่ายังไงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ไป
แม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงใครวะ
ฮะ กูไม่รู้ กู เพิ่งขี้เสร็จ
たった一言でつなぎ止められるなら神様私の宝物。
กูว่ากูว่าไอ้พัตเตอร์เนี่ยเป็นบอยที่ดีที่สุดแล้วเลย ใช่เหรอ เออมึงแค่จินตนาการดิไอ้พัตเตอร์อ่ะมันมี low taper fade
กูก็ว่าได้เลยกูว่ามันจะจับมันแต่งเมดเลยกัน
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้พัตเตอร์
ฮะ
たくさんの言葉、たくさんの記憶、神様今だけちょっと消しゴムが欲しい。さよなら。
と言って声に出していてさよならと言いましょう。冬の日意地悪な私に。私のそばへ来て、そっと耳を貸して、誰にも
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรเมธ จันถาวร เลขที่สิบสาม จากชั้น สี่ทับสอง รับบทเป็น พัตเตอร์ ที่เป็นฆาตกร
สวัสดีครับ ผมนายธีรชัยจำนงผล ชั้น ม.สี่ทับสอง เลขที่สิบ รับบทเป็นนิว เป็นเพื่อนในกลุ่มของพัตเตอร์ครับ
ผมนายธวัช พงษ์พันใจ ม.สี่ทับสอง เลขที่แปด แสดงเป็นเพื่อนในกลุ่มของพัตเตอร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชยุทธ บุญกอง เลขที่เจ็ด ชั้น ม.สี่ทับสอง ครับ รับบทเป็นผีที่คอยปั่นหัวฆาตกรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเหนือ การกล้าเกี้ยวกล้า ม สี่ทับสองเลขที่หกครับ รับบทเป็นบูลลี่ และก็คนตายคนที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรรณสินทับดาราเลขที่สิบสองม สี่ทับสองครับ เล่นเป็นเพื่อนในกลุ่ม เอ่อแล้วก็เป็นคนที่สู่พอร์ตตอนต้นนะครับ
สวัสดีครับผมนายปัญญวัฒน์ พลนาคา ม สี่สองเลขที่หนึ่งรับบทเป็นเพื่อนของพัตเตอร์ครับซึ่งเป็นตัวละครหลักครับ
คิดถึงเธอทีไรต้องโทร ไม่มีเวลาพบกันก็เธอนั้นมีงานและตัวฉันมีงานล้นมือ เพราะมีเธอโทรเป็นเพื่อนคุย ไกลๆยังไงต้องโทรตื่นตอนเช้าบางทีก็ยังต้องหมุนไปสวัสดี อยากจะฟังแค่เสียงเธอคุยกับฉันใจมันเต้นที อยากจะนัดเธอไปเที่ยวที่ไหนโทรชวนกันทันที ดึกดื่นเพียงใดต้องโทร ถ้าได้โทรคงนอนฝันดี โทรสามเวลาอย่างนี้ไม่มีเบื่อ มีเรื่องคุยเหลือเฟือ คิดถึงเธอทีไรต้องโทร ไม่มีเวลาพบกัน ก็เธอนั้นมีงานและตัวฉันมีงานล้นมือ เพราะมีเธอโทรเป็นเพื่อนคุย ไก ไกลยังไงต้องโทรตื่นตอนเช้าบางทีก็ยังต้องหมุนไปสวัสดี แต่บางทีผิดหวังโทรไปกี่ครั้งเธอก็ยังไม่อยู่ ก็ไม่รู้ทำไมออกไปไหนใครชวนเธอไปก่อน ต้องคอยโทรตามหาเธอ แต่ไม่เจอโทรจนขาอ่อน ตามหาแทบตายเดือดร้อนวุ่นวายกลุ้มใจไม่เจอสักที